อะไร
กอไก่
กอไก่ ขอ
ขอไข่
ขออีก
คอขวด
คออะไร คออะไร
คอ
คออะไรเอ่ยเนี่ย
คอ คอไข่
คอควาย
คอคา
อันนี้อีก คออะไร
คอ
คอคน
คอคน
อันนี้ก็คออีก คออะไร
คอ
คออะไรเอ่ย คอระฆัง
คอระฆัง
อันนี้งออะไร
งองู
นั่นแน่ จอ
จอ จอ จอจาน
นี่ ชอ
ชอช้าง
ชอฉิ่ง
ชอฉิ่ง
เออ ชอ ชอ
ชอ ชอ ชอช้าง
เอ๊ะ ซออะไร ซอ
ซอ ไม่รู้
ซอโซ่
ชอโซ่
ชออะไร
ชอ ชอ
ชอกระเชอ
ชอ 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 ชอ
ยออะไร ยอ
ยอ ไม่รู้
ยอหญิง ยอหญิง ยอหญิงไม้เงือก
ยอ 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 ยอเหลียงไม้เงือก